เลยปะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูกอล์ฟ ชาแนลนะครับ จะพา มา เอ่อ มาอันตัดต้นผักขี้เหล็กนะครับ พี่น้อง มาตัดทำไมครับ ตัดเพื่อที่จะให้มันเกิดยอดมาใหม่นะครับ อ่า ภาษาอีสานเขาเอิ่นว่ามางานนะครับ มะแม่ก็มาหานเนาะ มาหานต้นผักขี้เหล็กนะครับ มาหานต้นผักขี้เหล็กลงนะครับ ให้มันปรุงใหม่นะครับ อ่า ปกติหน้าที่นี่มันก็สิเป็นของคนที่แบบแข็งแรงแน่เนาะครับแบบเป็นในน้องเพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นทอมนะครับ เพิ่นก็เลยมา มามาซอยห่านนะครับ
เกิน
อ่า สวยถึกและบึกบึนนะครับครูสานะครับครูชีวะของโรงเรียนเรานะครับทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่ห้านไว้นะครับมันหลายปันไดนะครับ เพื่อที่แบบว่ามือใดมือหนึงนะครับเขาก็ให้มันปงหยอดแล้วมันก็สิได้มาเก็บหยอดไปแกงนะครับไทยเนาะโอ้บ่ออกหยอดนะครับหยอดหยอดมันก็สิบ่หลายนะครับ แต่ว่าถ้าเอางานหางาน
ห้ามนะ
หา ห้านงามัน <laughs> โอ้ยออกบ่ชัด ห้านงามันมันก็สิ เป็นยอดเร็วนะครับ แล้วก็บ่ต้อง เก็บต้นที่อยู่สูงพอนะครับ ไปเบิ่งเนาะบรรยากาศว่าเป็นจังได อันนี้นะครับเป็น อ่าปลาผักขี้เหล็กหลังโรงเรียนนะครับ ปีนะครับ เพื่อที่แบบว่าจะให้มันอันโปงยอดใหม่ปีนี้อันขึ้นสูงครับ ปกติคือเขาตัดจำเลยนะครับเพราะเขาตัดจำแล้วมันก็สิ อ่าโปงยอดนะครับเพราะมาโปงยอดแล้วเขาก็สิ มาเก็บยอดมันได้อันนี้คือว่าตัดปีต่อปีเลยนะครับนี่ ยังก็ยังสูงอยู่ครับก็ยังสูงอยู่เนาะ
อันผู้ผู้ชายยืนเบิ้งเหรอ
ครูผู้ชายถ่ายคลิปนะครับครูผู้หญิงจัดการนะครับ งานเลยครับ ระวังมันตกถือหัวเจ้าของเนี่ยล่ะ
ดึงสิล่ะดึงให้ไหม
เดี๋ยวถ้าไปดึงนะครับ อันจะดราม่าด้วยครับบ่แม่นว่าอันสิมาทำลายป่าเด้ <laughs> มันอ่ะ ห่านงามันเพื่อที่แบบว่าจะให้มันโปร่งใหม่นะครับมันสิบ่ได้สูงสิบ่ได้หก
อุ้ยน้ำปักตีน
อันโรงเรียน
เดี๋ยวเด้อ น้ำปักตีนข่อย
อัน นะครับเอากับสิมัน ห่านงามันนะครับพี่น้อง
ไม่ต้อง
นี่ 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 มี
เออ
บอ
วันไหนกินน้ำในเด้อมืออื่น
ได้เลย
ถ้ามีน้ำหุงข้าวบ่
เท่ากับพอมากิน
บ่มีกะ
พอมากินข้างล่างพอยามเที่ยงบ่ต้องไปกินใส่
บ่มีกะมาเอาน้ำในห้องพัสดุของหนูก็ได้ โอ้ยน้ำปักตีนข่อย อีพออีแม่ข่อย ยุ่งกะกัดข่อย
ออกเด้อ ทางรถ เดือนหนึ่งกับท่วงกูครับเลย
ของหนูมันน่าจะไม่โทรมันน่าจะส่งจดหมายมาเลย เลย โอ้ยอย่าว่ามือบ่คมไหมมันสิเพลินใส่มือ
เป็นยังวะ
ไม่สองครับไม่สามครับไม่สามคู่บอล
ไม่มีดมันบางของเขาจะบิ่งเอาด้วยนี่
สลับกันครับ เรามา
เธอคือตัดสูงแท
ห้านงานะครับห้าน้ห้านงาไอ้ผักขี้เหล็กเพื่อที่แบบว่าจะให้มันโปร่งใหม่
ตัดต่ำมันกัน
หรือภาษาไทยเขาก็เอื่นว่าภาษากลางเขาเอื่นว่าตัดแต่งกิ่งนะพี่น้อง มาตัดแต่งกิ่งผักขี้เหล็กนะครับเพื่อที่จะให้มัน ออกยอดใหม่นะครับเกิดยอดใหม่เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ทำกับข้าวทำอาหารได้ต่อไปนะครับถ้าเราไม่ตัดนะครับมันก็จะไม่เกิดยอดใหม่ที่สวยงามเรามาตัดทุกปีครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายมันไม่ตายแน่นอน เรามาตัดทุกปีปีเดียวเท่านั้นนะครับมันโตขึ้น โตขึ้นสูงเลย
ต้องไปยืมมีดนะเว
นะครับพอสักพักนะครับฝนตกมานิดนึงนี่ มันก็จะ
ก้มบิดเลย
เอ่อ เกิดยอดใหม่นะครับ
นะ
มันก็จะโป่ง
เอ่อก็จะโป่งยอดนะครับ
อีบอลต่อสักมึงนะ
กูบ่พาไปหาหมอเลย
เธอต้องให้ฉันเป็นคนลากเหรอ
ก็มัน ก็มันไม่คมเหรอ
มึงเป็นคนสุรินทร์เหรอ
นี่นะครับอยู่กันแบบ
สุรินทร์เหลา
อยู่กันแบบพี่แบบน้องครับ
เหลาเหลาแหลมเปียบเลย โอเคฉันต้องเป็นหน่วยลากใช่ไหม
อ่ากับคู่สาคู่บอลนะครับ
ที่นี่ฉันไม่ถึงว่ะ
มันบอกคม
ลูกอีสานของแท้ครับลูก ลูกอีสานกับบะละอ่อนละอ่อนเจียงไฮ้ครับ
ลูกคอมเมนต์บอกคอมเมนต์
เออคู่สานี่สุรินทร์ของแท้คู่บอลนี่มาจากเชียงราย อยู่ร่วมกันครับ
บอยฉันไม่ถึง
นางนาง นางอังคณา
ฝากติดตามช่องครูกอล์ฟ ชาแนลหน่อยด้วยครับเด้อ นี่ ป้อมไม้ของเฮาครับสีแล้วบ่หมดนี่
ลบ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 
อ่า
แต่งให้หน่อยเดี๋ยวลาก
อันนี้ไม่ได้มาทำลายป่านะครับมาตัดแต่งกิ่ง มาตัดแต่งกิ่งครับเพื่อที่จะว่าให้มัน ออกกิ่งงามเนาะ ก็ไล่ครับนี่ อ่าเวลาเขามาตัดแต่งกิ่งแล้วโมเมนต์ว่าเฉพาะครูบ้านพักหรือว่าครูในโรงเรียนเท่านั้นนะครับที่มาเก็บ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านแถวนี้ก็ได้มาเก็บกินนะครับเก็บ ไปขายก็มีครับชาวบ้านแถวนี้ก็ได้มา เก็บนะครับ อ่า มาเก็บมาใส่บริการต้นผักขี้เหล็กเข้าอยู่ครับ เป็นการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ
เราพบคิงคองสายพันธุ์ใหม่นะคะตอนนี้ สายพันธุ์ชนิดนี้ไม่กิน ข้าวไม่กินหญ้า กิน เงินเป็นอาหาร สายไฟพันคอแล้วนะคะตอนนี้
สายเน็ต
<laughs> พอแล้ว
เราก็ จะเอามาไว้บริเวณนี้นะครับเพื่อที่จะแบบว่าให้มันแห้งก่อนแล้วเราก็จะเอาไปทำฟืนต่อไปนะครับ ต้นไม้ที่ตามมาเป็นประโยชน์เบิดนะครับ มาเบิ่งปลาเขา โอ้ ปลาเขาเฮ้าครับ ปลาข้าวเอ่อระหว่างร่อง ร่องที่ปลูกต้นยางนานะครับเฮาสิมีสวนยางนานะครับอยู่โรงเรียน นะครับสวนยางนาหลายไร่ครับ มีสวนยางนามีสวน เขานะครับเข้ากับเหตุปลาเขานะครับนาข้าวอยู่ระหว่างช่องว่างระหว่างแปลงของยางนานะครับ เออ อันนี้ก็คือจะเป็นปลาเขาปลาเขาก็สิหกแน่นะครับ เดี๋ยวเจ้าน้อยนี่เขาซุกนะครับ กับสีผ้านักเรียนไม่เกี่ยวเขานะครับลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับของนักเรียนนะครับแล้วก็คณะครู มาสอนกันเกี่ยวเขานะครับหน้า หน้าเฮานะครับเฮ็ดอยู่ประมาณเบสเซลอกหลายไร่นะครับอาจจะบ้านสี่หาไร่อยู่ครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังอีกนะครับหลายครับหลาย แล้วก็จะมี นอกจากนั้นแล้วก็จะมีปลามั่นนะครับกำลังปลูกมั่นตอนนี้ครับปลูกมั่นอยู่โรงเรียนนะครับ อันนั้นจะเป็นปลาผักขี้เหล็กเข้านะครับที่เข้ามาเก็บ ครับมาบรรจุอยู่บ้านนอกนะครับอยู่ชายแดนอยู่อันชนบทเฮาเฮาก็สิมีบรรยากาศที่ดีๆแบบนี้แน่นะครับอากาศก็ สดชื่นนะครับยามมื้อเช้ายามกลางเว็นนะครับหาอยู่หากินก็ง่ายนะครับเราก็ อาจสิบ่มีตึกรามบ้านช่องที่สวยงามนะครับว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ อ่าครูในโรงเรียนของเพิ่นนะครับแต่ว่าเฮาก็อยู่กันแบบบ้านๆนี่นะครับอยู่กันแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ อยู่กันแบบมีความสุขนะครับ หาอยู่หากินนะครับ ตามภาษาครูชนบทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปหั่นงาผักขี้เหล็กหรือว่าไปเราไปตัดแต่งกิ่งผักขี้เหล็กก่อนนะครับมันจะค่ำมันจะมืดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันวันหลังเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงเรียนนะครับว่า โรงเรียนของเรานี่มัน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของเหล่านี้เท่าไหร่มากเท่ามากมากมากขนาดไหนนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรานี่จะมีตลอดนะครับมันจะเป็นข้าว เป็นมันเป็นกล้วย นี่นี่นี่จะพาไปปลากล้วยครับ อันนี้จะเป็น กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง แต่ อันนี้คือเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับจะมีส่วนส่วนส่วนใหญ่อีกนะครับข้างบน บนเนินเขานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่อันนี้ปลูกไว้ข้างทางปลูกปีเดียวนะครับนี่ ปลูกปีเดียวนะครับเป็นกล้วยหอมทองครับ มี ออกลูกแล้วนะครับนี่ มาแล้วหลายเครือแล้วนะครับเนี่ย ลูกใหญ่เลย นะครับหลายเครือแล้ว อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง นี่ หลายต้นอยู่นะครับหลายต้นอยู่ อันนี้จะเป็นแค่ส่วนน้อยนะครับมันจะมีส่วนมากส่วนมากที่อยู่ ด้านบนเนินครับเนินเนินดินนะครับเราจะมีเนินดินนะครับปลูก เนินดินของเรานะครับก็จะปลูก กล้วยปลูกมันนะครับเนี่ยตรงไปข้างล่างนะครับก็จะเป็น ป่าข้าวหมดเลยนะครับป่าข้าวของสวนยางนา หน้าเห็ดนะครับหน้าที่เห็ดเกิดนี่คือจะมาเก็บเห็ดแถวนี้หลายให้คำเห็ดที่บอกจะเป็นเห็ดละโงกเห็ด ขมนะครับเห็ดปวกนะครับเห็ด สารพัดเห็ดนะครับเห็ดปลานะครับเกิดเต็มเลยครับเพราะว่า เขามีสวนปลานะครับมีสวนของยางนายางนาแล้วก็จะเป็นที่อยู่ที่เก็บของ อ่า เก็บเห็ดของครูแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้นะครับ โอ้ อันนี้ สิได้เก็บบักทั่วได้บัดนี้พี่น้อง เก็บบักทั่วไปตามกันนะบักทั่วปี อ๋อมีบักทั่วปีพอพี่น้อง นี่ เก็บบักทั่วปีไปตามกันนะ เออ เดี๋ยวตามบักทั่วพอมาแรงครับนี่ ตามบักทั่วกินครับ ปิ้งหมูหมูแรงนะครับ ทั่วปี นี่ปะ ทั่วปลี นี่ครับ เอาไปตำ สิมี บักทั่วปีปลูกไว้นะครับ จักไผปลูกไว้ก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าเฮาก็สามารถเก็บกินได้ครับเพราะว่าเฮา อยู่ในโรงเรียนนำกันนี่นะครับเฮาก็บ่ได้หวงบ่ได้ บ่ได้แพงเนาะ นี่ครับ มันไปตำแซ่บเลยครับนี่พี่น้องเคยกินบ่ เคยกินบ่ครับตำบักทั่วปี โอ้ จิ้งหรีดขึ้นหลายพี่น้อง ว่ามันสิได้มาไต่จิ้งหรีดพร้อมบ่ นี่ครับทั่วปี โอ้ได้ตำยอดอยู่เด้อ เดี๋ยวตำยอดอยู่เด้อมือทั่ว เออ น้ำน้ำ ที่น้ำทั้งหมด หมดกัด มันมันโบบล่ะพี่น้องมันเถาล่ะ ได้ครับเอาไปตามมือแรก นี่ตามบักทั่วปีต้องตำใส่บักกอกนะครับพี่น้องต้นบักกอกเขาก็มี เดี๋ยวหาเก็บบักกอกก่อนว่าสิมีบักกอกป่ะ ต้นบักกอกปกติสุปีก็มีหน่วยอยู่ได้ว่าปีนี้มีหน่วยบ่ มันโลนเนี่ย มีหน่วยอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหันอยู่สูงมันบ่ทันโลน
No promises เพียงกว่านี้ก็
พุ่น มีหน่วยอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าหันอยู่สูงอยู่สูง บ่ขั้นใด ต้องถ่ายให้มันสูงมันโลนก่อน ต้นบักกอก
ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ครับพี่น้องมื้อนี้พ่อสำเนียงก่อนครับฝนตก เพราะว่าอันฝนรินแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องฝ่าวกลับนะครับเดี๋ยวเฮาสิไข่นะครับกระหม่อม
แล้วแล้วทำไมไทยถึงมาทำแบบนี้ล่ะ
กระหม่อมยังหน่อยกระหม่อมบ้านหุ่มอยู่นะครับ
ไทยยังเป็นพุทธบริษัทสามอยู่ไม่อนุญาตให้ภิกษุณีบวช
กับสามสิงห์นะครับไปนำกันนะครับ
ใช่ เราต้องไป
สำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามช่องครูกอบชาแนลนะครับฝนตกนะครับฝนริน
พวก อะ โอ้ยฝนลำหัว ฝนลำหัวค่ะฝนลำหัว
ฝนห้ำนะครับเราต้องฝ่าวกลับแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมช่องครูกอล์ฟชาแนลสวัสดีครับมันมีมือไหวด้วยครับพี่น้องที่บุกโจ๊กอยู่ ครับ
สามจุดศูนย์